สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมในตำนานของ Roblox ที่มันได้หายสาบสูญไปแล้วโปเกมอนบริกบอล ตอนนี้ได้มีคนทำแฟนเกมและกลับมันขึ้นมาใหม่ และตำนานก็ได้เริ่มขึ้น
เรื่องทุกอย่างเริ่มต้นจากที่ตัวฉัน ฉันอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่ง และวันนี้เป็นวันแรกของฉัน ที่จะได้รับโปเกมอนตัวแรกไปครอบครอง แต่ว่าก็ได้เกิดเรื่องมากมายขึ้น จนฉันให้ฉันกลายเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ แต่ว่าเนื้อเรื่องทุกๆอย่างเริ่มต้นที่ที่นี่ ที่ที่ฉันอาศัยอยู่เป็นที่แรก อืม รำคาญปลุกอะไรนักหนาอ่ะเดี๋ยวก่อนฮะโอ๊ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย วันนี้ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันนี้เป็นวันที่ฉันจะได้รับโปเกมอนตัวแรกจากศาสตราจารย์นี่นา ฉันฝันเสมอเลยนะว่าฉันจะเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ และฉันจะมีโปเกมอนมากมาย ฉันหวังว่าฉันจะ <laughs> ฉันหวังว่าฉันจะพบมันในวันนี้นะ เอาเป็นว่าเริ่มต้นกันเถอะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ฉันลืมไปเลย ฉันต้องเขียนชื่อตัวเองก่อนนี่ว่า ชื่อฉายาของการเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ของฉัน อืม มอลลี่ละกันนะ ว้าย ชื่อ ชื่อน่ารักมากเลย ชื่อมอลลี่เนี่ย ฉันหวังว่าทุกคนจะชอบมันนะ แต่ก่อนอื่นนะ อืม
เฮ้ยมอลลี่ นี่ฉันเองเจค
หืม
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้เป็นวันแรกที่พวกเราจะได้โปเกมอนกัน เอาเป็นว่าวันนี้ความฝันของพวกเราตั้งแต่ยังวัยเด็กเป็นจริงแล้วนะ เอาเป็นว่าฉันจะขอนำหน้าไปที่แลบก่อนแต่ว่าใช่ใช่พ่อแม่ของเธอฝากมาบอกฉันว่าพวกเขาอยู่กันที่ถ้ำอ่ะ ให้ฝากเธอไปหาพวกเขาหน่อยเร็วๆล่ะไปคุยกับเขา ฉันรออยู่ที่แลบนะ
โอเคเลยเจ๊ก เออ ลืมบอกไป เกมนี้ไม่ได้มีแค่มอนดี้เป็นคนเดียวที่เล่น ยังมีเพื่อนๆร่วมทางอีกสามคน ซึ่งเป็นคนจากใน พี เอ เจ นั่นเองค่ะ ก็คือคุณโมนาฟานเดย์ คุณซันชัยนิวสตาร์ และคุณข้าวฟ่างเฮนดี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเลือกโปเกมอนเราขอไปหาพ่อแม่ก่อนละกันนะ เจ๊กบอกมาว่าอยู่ที่ถ้ำใช่ไหมอ่ะ นั่นไงหืมพวกเราต้องดูแลมันอย่าง
ใช่ พวกเราต้องเก็บความลับจากทุกคนด้วย
จริงด้วยค่ะ มันอันตรายเกินไปสำหรับผู้คนในเมืองนี้
ฉันไม่คิดว่าพวกเราควรจะบอกผู้คนเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะ
บางทีพวกเราน่าจะต้องบอกศาสตราจารย์คนใหม่นะ
คุณก็น่าจะ
พ่อค่ะแม่ค่ะคุยกันอยู่เหรอ โอ้มอนดี้ เธอทำให้ฉันกลัวนะเนี่ย
ว่าไงลูกรัก วันนี้เป็นวันแรกของลูกไม่ใช่หรอที่จะได้รับโปเกมอนตัวแรกน่ะ
พวกเรามีความสุขมากๆเลยนะ ลูกรัก
ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้เจอกันที่บ้าน พ่อแม่เพิ่งค้นพบถ้ำแห่งนี้เมื่อคืนนี้เอง พวกเราก็เลยต้องมาทำงานที่นี่ตั้งแต่เช้าเลย
นั้นพวกเราน่าจะพูดกันพอแล้วนะ ไปหาศาสตราจารย์และรับโปเกมอนตัวแรกของลูกกันเถอะ
งั้นตามพ่อแม่มาก็ได้นะ
พ่อค่ะแม่ค่ะรอหนูด้วยหนูตามไม่ทัน
สวัสดีผมชื่อศาสตราจารย์ไทสเปอร์ ผมเป็นศาสตราจารย์ใหม่ของเมืองแห่งนี้ ผมพนันได้เลยนะคุณมัลลี่ ผู้ปกครองของคุณคุณจะบอกเรื่องนี้เกี่ยวกับคุณ คุณนั้นตื่นเต้นมากๆสำหรับการรับโปเกมอนในครั้งแรก แต่มีบางอย่างที่ผมจะบอกคุณ คุณคุณและเพื่อนของคุณนั้นเป็นคนที่มาช้าที่สุดแล้วตอนนี้เหลือโปเกมอนเพียงแค่สี่ตัวเท่านั้นให้เลือก เอาเป็นว่าโชคดีกับการเลือกโปเกมอนของคุณแล้วกันนะครับ
โอ้ น่าเสียดายจังเลย
คุณมอลลี่ แต่ไม่ต้องเสียดายไปโปเกมอนที่เหลือตอนนี้เป็นโปเกมอนที่ยังสุขภาพแข็งแรงและสามารถพัฒนาไปได้ไกลอยู่นะครับคุณมอลลี่ เอาเป็นว่า
ว่าแต่โปเกมอนที่เหลือนี่มันเป็นแนวอะไรเหรอคะแล้วร่างกายมันแข็งแรงหรือเปล่าทำไมถึงไม่มีคนเลือกเหรอคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับคุณมอลลี่ ผมมั่นใจนะว่าโปเกมอนของผมเนี่ยสามารถช่วยชีวิตคุณได้เลยค่ะ
อืมงั้นฉันขอเลือกแมวพืชแล้วกันนะคะ
เป็นตัวเลือกที่เยี่ยมมากมอลลี่
มันของลูกน่ารักมากเลย
พ่อเชื่อว่าโปเกมอนของลูกจะเติบโตและเป็น battle ดีๆได้นะ ฉันหวังว่าโปเกมอนจะมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันนะ แน่นอนว่าย่อมจะมี challenge หลายอย่างที่รออยู่ ให้ความหวังของเจ้ากับโปเกมอนนำทางเจ้าไปซะ ในโปเกเด็กนี่ มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถบอกจำนวนโปเกมอนที่คุณจับได้นะ แล้วมันจะช่วยเธอหาโปเกมอนได้ แล้วก็มันสามารถช่วยเธอในการเก็บสะสมโปเกมอนไว้ในนั้นได้ด้วยนะ หรือไม่ก็สามารถซื้อโปเกมอนจากเดวิดได้ จะรออะไรอยู่ล่ะ ไปสำรวจโลกโปเกมอนได้เลย ใช่มอลลี่ ก่อนที่พวกจะไปพวกเรามีของจะมาให้ด้วยนะ พวกตัวแต่ว่าพวกเราต้องอยู่กับศาสตราจารย์ก่อนเพราะใช้เวลาคุยสักนาทีนึง เดี๋ยวพวกเรามาเจอกันที่หลังนะ เฮ้ยมอลลี่ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้พวกเรามีโปเกมอนแล้ว มา battle กันเถอะ
เจคได้ท้ามอลลี่ในการต่อสู้เหรอ ได้เลยสิเจคเดี๋ยวฉันจะแสดงให้เห็นเลยว่าใครน่ะ เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่ง ไปเลยน้องแมว จุบปากมันโอ้ยขอโทษตบมัน
เป็นการต่อสู้ที่เยี่ยมจริงๆ มา มาให้ฉันรักษาโปเกมอนให้นะ มอลลี่ มันน่าเป็นการต่อสู้ที่เยี่ยมยอดจริงๆ พ่อของเธอต้องการจะให้เธอ <laughs> แข็งแกร่งมากกว่านี้นะ พวกเราดีใจในตัวพวกเธอจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยว ต่อไปพวกเราจะคอย support ลูกเอง ในเมื่อนั้นเป็นครั้งแรกของลูก ต้องระวังให้ดีนะ อ้ออย่า อย่าลืมกินข้าวด้วยล่ะ พวกเรามีบางอย่างจะให้ลูกนะ นี่คือสร้อยคอบิ๊กบอล สร้อยคอประจำตระกูลของอันนี้นะ อ๋อ อันนี้จะมีประโยชน์สำหรับลูกมากๆ จำไว้ว่าครอบครัวรักลูกเสมอนะ รักษาวันไว้อย่างดี เดี๋ยวพวกเราจะขอกลับบ้านก่อน แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรหาพวกเราได้นะ ว้าว นั่นเยี่ยมจริงๆเลยนะ เดี๋ยวพวกเราจะไปจับโปเกมอนกัน เดี๋ยวฉันให้โปเกมอนนะ นายสามารถทำให้โปเกมอนอ่อนแอลงใช้โปเกมอนจับได้ เดี๋ยวฉันจะรอที่ถนนหมายเลขหนึ่งนะ เดี๋ยวพวกเรามาเจอกัน เอาล่ะ ไว้เจอกัน
ในที่สุดการเดินทางก็ได้เริ่มสักที แล้วระหว่างที่มอลลี่เดินทางต่อนั้น คนในเมืองก็ให้กำลังใจมอลลี่ในการแบบนั่นแหละให้กำลังใจแล้วระหว่างทางก็เจอโปเกมอนบางทางแต่มอลลี่ไม่ค่อยได้อยากได้มันมอลลี่ก็เลย เจ้าแมว หิวเหรออ่ะเชิญค่ะ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น เอ็กซ์ พี น่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่โปเกมอนเท่านั้นก็ยังมีเหล่าเทรนเนอร์ด้วยนะ
นี่พี่รู้จักร้านเติมเกมนี้หรือเปล่าน่ะ หนูขอแนะนำนะ
Sunzone เว็บบริการเติม Robux ราคาถูก ซื้อง่ายได้ไว เติมผ่าน ไอ ดี Pass เครดิตดี รีวิวครบ รับประกันไม่โกงอย่างแน่นอน เพราะมอลลี่ก็เติมจากร้านนี้เช่นกัน นอกจากนี้ยังมีระบบสะสมแต้มที่ผ่านมาจากการเติมไว้แลกของรางวัลฟรีได้อีกด้วย นอกจาก Roblox แล้วยังมีเกม Identity V และเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่เติมไม่ได้แล้ว นึกถึง Sunzone อ๋อ พี่รู้จัก ขอบคุณสำหรับ อี เอ็กซ์ พี นะ ใครสนใจสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลย ขอบคุณค่ะ ระหว่างทางก็เจอโปเกมอนเทรนเนอร์อีกมากมาย แล้วมอลลี่ก็ได้ต่อสู้กับพวกเขา แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เป็นจำนวนมากให้กับน้องแมว แต่ว่าน้องแมวมอลลี่ก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่เชื่อคอยดูเลือดนะคะ ดูสิ มอลลี่เกือบตายจากการแข่งขันครั้งนี้ มอลลี่เลือดเหลือแค่สองเอง แล้วระหว่างทางมอลลี่ก็เจอโปเกบอลแล้วก็ได้รับ potion ค่ะพอดีเลย ก็เลยใช้ heal เลยค่ะ ก่อนที่จะมอลลี่จะเข้าไปในเมืองถัดไปนั้นก็
มอนเล่ ฉันมาไม่ไหวที่สุดจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย มีบางอย่างเกิดขึ้นอ่ะ มันแย่มากๆเลย ฉันต้องพาเธอกลับไปตอนนี้เลย เดี๋ยวนี้เลย ไม่มีอะไรจะอธิบายแล้ว ไปกันก่อน มอลลี่ ข้าดีใจนะที่เจ้ายังปลอดภัย แต่ข้าขอโทษด้วยที่ต้องบอกเรื่องนี้กับเธอมอลลี่ แต่ว่าพ่อแม่ของเธอนั้นถูกลักพาตัวไปเมื่อไม่นานมานี้เอง ข้าไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้คนในเมืองนี้ แต่ว่ามันเป็นทีมของเอสเพดทีมนี้มันเป็นทีมผู้ร้ายที่พยายามจะทำลายโลกใบนี้ และพยายามจับโปเกมอนและผู้คนต่างๆไปด้วย เอาเป็นว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยล่ะมอลลี่ มอลลี่ก็ต้องไปช่วยพ่อแม่ของเธอให้ไวที่สุดเลยนะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชะตาของพ่อแม่ของพวกเธอจะเป็นยังไง แต่ว่าข้าอวยพร ให้เจ้าโชคดีนะมอลลี่ ข้าเสียใจด้วยที่ข้าปกป้องพ่อแม่ของพวกเธอไม่ได้ แต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นไปแล้ว เธอต้องไปแก้ไขด้วย
มันเป็นข่าวร้ายที่มอลลี่รับไม่ได้จริงๆ ไอทีมคอนเซปต์อะไรสักอย่างเนี่ย มันลักพาตัวพ่อแม่ของมอลลี่ไป มอลลี่รับไม่ได้ มอลลี่ต้องรีบไปชดใช้เดี๋ยวนี้เลย แต่ว่าตอนนี้มอลลี่ยังไม่รู้สาเหตุมากนักว่าทีมพวกนั้นอยู่ที่ไหน
นี่ทางนี้ เธอดูเหมือนจะเป็นเทรนเนอร์หน้าใหม่นะ มันน่าจะมีสิ่งที่เลวร้ายกับเธอมากเลย ฉันรู้ละ พ่อแม่ของเธอถูกจับไปกับทีมเอสเปอร์ใช่ไหม นั่นมันแย่มากเลยเนาะ เอาเป็นว่าฉันมีข้อมูลเกี่ยวกับทีมเอสเปอร์นะ ตามฉันมา เดี๋ยวฉันจะบอกว่ามันอยู่ที่ไหน เอาเป็นว่าพ่อแม่ของเธอถูกจับตัวไปกับทีมเอสเปอร์โหนั่นมันแย่มากเลย ฉัน ขนาดเลยนะ เธอน่าจะคิดถึงเขา แล้วพวกเขาให้สร้อยคอของเธอมาก่อนแล้ว ไหน ฉันขอดูหน่อยสิ ขอบคุณนะ แต่ว่ามันดูเก่า และดูมีมูลค่า ฮึขอบคุณนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณ
เอาสร้อยคอของฉันคืนมานะ
เฮ้มอลลี่ เธออยู่ที่นี่นี่เอง อะไรนะ มีคนเอาสร้อยคอไปจากเธอแล้วหนีไปเหรอ อ๋อ เดี๋ยว อะไรนะ เธอเอาสร้อยคอของพ่อแม่ของเธอไปงั้นเหรอ แล้ว โหมันแย่มากเลยนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวฉันพาไปหาเธอให้ ฉันรู้ว่าเธอวิ่งผ่านฉันไปเมื่อกี้ เธอวิ่งผ่านฉันเข้าไปในป่าน่ะ เอาเป็นว่าตามฉันมาเร็วๆ ฉันจะพาไปหาเธอเอง เธออยู่ที่ไหนสักแห่งเนี่ยแหละ ฉันจะรออยู่ตรงนี้นะ ไม่ให้เธอหนีไปได้ เธอเธอก็หาสร้อยคอของเธอแล้ว
ระหว่างทางที่มอลลี่กำลังตามหาสร้อยคอของเธออยู่นั้น ก็มีเทรนเนอร์มากมายมาสู้กับมอลลี่ แต่ว่ามอลลี่นั้นมีความปรารถนาก็แค่ต้องการหาสร้อยคอของเธอ ก็เลยสู้กับพวกเขาไปด้วยความเร่งรีบ หลังจากนั้นมอลลี่ก็เจอเรียบร้อย แต่ว่าตอนแรกไม่ไหวทำให้พ่ายแพ้ไปในครั้งนี้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรตอนแมวเรายังไม่พร้อม แต่ว่าครั้งนี้เราต้องชนะให้ได้ค่ะ เพื่อสร้อยคอของพ่อแม่ของเรา ตัวแรกที่มันส่งมาเป็นเจ้าหมาซึ่งไม่ค่อยคณามือเราเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็จัดการไปได้แบบง่ายๆเลย แต่ว่า ตัวต่อไปที่เขาส่งออกมาก็คือเจ้าแพนด้าค่ะ ตัวนี้เป็นปัญหาหนักมากๆสำหรับมอลลี่ มันทั้ง damage แรงและแถมมีเลือดที่ค่อนข้างเยอะ ทำให้ค่อนข้างเป็นปัญหามาก แต่ด้วยความโชคดีของมอลลี่ที่มันไม่ได้ตีเบิ้ลมากเท่าไหร่ก็เลยชนะไปได้ค่ะ แล้วมอลลี่นั้นก็ได้สร้อยคอกลับคืนมาจากใจหัวขโมยที่ขโมยสร้อยคอจากมอลลี่ไปแล้วค่ะ ทำให้ในครั้งนี้ก็กลายเป็นชัยชนะ ของมอลลี่เองค่ะ แต่ว่าหลังจากจบ battle แล้วสภาพแมวของมอลลี่ก็ร่อแร่มากๆเลย มอลลี่ก็เลยคิดว่าจะต้องพาน้องแมวเข้าในโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วรักษามันก่อน แล้วก็จะถือโอกาสตั้งชื่อให้น้องด้วย เพราะเราเรียกเจ้าแมวมาทั้งคลิปเลย หลังจากนั้นมอลลี่ก็ได้พาน้องแมวมารักษาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ แล้วก็ได้ตั้งชื่อน้องว่า น้องกาฟิล ชื่อน่ารักไหมคะ หลังจากที่ตั้งชื่อเสร็จแล้วมอลลี่รู้สึกหิวน้ำ ก็เลยแวะเข้าไปที่ร้านกาแฟ แล้วก็ได้ไปสั่งกาแฟแก้วนึง ระหว่างที่รอกาแฟเสร็จแล้วก็ ท้าคนที่อยู่ในร้านกาแฟสู้ไปด้วย ซึ่งพนักงานร้านกาแฟเขาส่งมาเป็นตัวผึ้ง ซึ่งไม่ค่อยคณามือมอลลี่สักเท่าไหร่เพราะมอลลี่เลเวลค่อนข้างเยอะแล้ว ทำให้สามารถเอาชนะไปแบบง่ายๆค่ะ หลังจากจบ battle นี้มอลลี่ก็ได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้รับเงินเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ทั้งตั้ง สองพันหกร้อย แล้วก็ มอลลี่ก็ได้ของขวัญเป็นนะ เป็นกาแฟค่ะ ที่จะเพิ่มความเร็วในทุกๆ turn ระหว่างที่มอลลี่กำลังจะเดินไปเมืองต่อไปนั้น ก็มีคนท้าแล้วเขาเอาแมวมาอวดมอลลี่ค่ะ ซึ่งมอลลี่ก็ไม่ยอมในตอนนั้น มอลลี่ก็เลยใช้แมวของมอลลี่น่ะตบแมวของเขาเลยค่ะ เพราะว่าแมวของมอลลี่นั้นน่ารักที่สุดค่ะ โอเค หลังจากจบ หลังจากจบแล้วมอลลี่ก็เลยเดินทางไปเมืองที่สองเพื่อที่จะไปต่อสู้ยิมแรกนั่นก็คือยิมสายฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งยิมสายฟ้านั้นเป็นยิมที่ค่อนข้างยากเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ใช้โปเกมอนท่าที่มันเสียเปรียบแบบนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันนั้น นี่มันเป็นเพียงแค่ อี พี แรกเท่านั้น โปรดติดตามตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้านะคะ